สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วเกินหัวคนก่อนจะไปพบกับแนวทาง ตัวเลขอชมพู่นะครับ เพิ่นกะบ่มีเวลาหลายนะครับ โทรมาหาพอยห้านะครับ เวลาบ่ค่อยมีนะครับ ก็เลยพอยห้ากะขออนุญาต พบปะกับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนนะครับก่อนจะไปฟังจากปากอชมพู่นะครับตำลาววันที่ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตำลาวตำลาวนะครับ ซึ่งวัน อาจารย์ที่ผ่านมาครับปรากฏว่าหลุดหลายอาจารย์นะครับบ่ว่าจะเป็นอาจารย์สมพู่หรือหลายๆอาจารย์นะครับ หลุดนะครับมันก็เป็นของธรรมดาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะครับมีเข้าไม่หลุดเป็นของธรรมดาโอ้ถ้าถือทุกงวดก็รวยรวยตลอดคนแล้วพี่น้อง นะครับ นะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับเอา มื้อนี้มาพบปะกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับอส้มผู้นี่ก็ไปดังโด่งดังอยู่ทางช่องน้องเบลนะพี่น้อง บัดนี้น้องเบล น้องบ่มีเวลานะครับก็เลยยกยอด ตำลาวมาให้พลอยห้ากับเมรัตเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับผม นะครับกะ เลยส่วนมาก มือเล่าออกนะครับ ผลออกของหวยลาวแต่ละมือนี่ก็รู้สึกว่าจะมีหลายอาจารย์หลายสำนักหกเจ็ดสำนักล่ะครับที่มาอยู่กับช่องพลอยห้าเนาะนะครับ เอามักอาจารย์ใด ชอบอาจารย์ใดก็เอาอาจารย์นั่นนะครับเกาะติดอยู่กับอาจารย์ใดก็เกาะติดอยู่กับอาจารย์นั่นล่ะพี่น้องนะครับ จะไปเอาน้ำทุกอาจารย์ บ่ได้ดอกนะครับเพราะว่ามันหลายอาจารย์หลายสำนักพี่น้อง การลงทุน มันก็มีความเสี่ยงพี่น้องเนาะนะครับชอบของอชมพู่ก็เอาของอชมพู่ไป นะครับชอบของอาจารย์อื่นๆก็เอาของอาจารย์นั่นๆไปนะครับต่างอาจารย์ก็มี เอฟ ซี ของไผของมันอยู่แล้วเนาะนะครับ เอา สิ่งที่สีลืมบ่ได้ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ให้ทางช่องน้ำได้นะครับเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางเพจ เฮฮาพารวยเพจ Facebook บ่ว่าสิอยู่ทาง Facebook ช่อง น้องอลิชาจาก็มีนะครับให้พี่น้องเข้าไปติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะลงสั้นๆให้พี่น้องได้เห็นทางเพจ Facebook แล้วก็ทางเพจ แฟนเพจนะครับเฮฮาพารวย ทางเพจนะครับผมแต่ว่าอยู่ทางช่อง YouTube ก็มีทาง แม่รัต รัตมณีชาแนลแล้วก็พ่อเฮฮาพารวยนะครับมื้อนี้แม่รัตบ่ว่างนะครับก็เลือกให้พ่อเฮฮามาดำเนินรายการ คนเดียวนะครับ เว้าจนลิ้นแข็งแล้วพี่น้องมื้อนี้อาจารย์ได้ก็เว้าให้หน่อยๆนะครับผมพอมีเวลาได้ทักได้ คุยกับเพิ่นโดนเพิ่นว่าเพิ่นมีธุระนะครับก็เลยมามาไว้ให้ก่อน นะครับพอห้าก็เลยดำเนินรายการนะครับอย่าเพิ่งเบื่อก็แล้วกันนะครับผม ฟังไปนี่แหละครับขอเวลาร่วมๆทั้งคลิปนี่ก็ประมาณ แปดนาทีนะครับ เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทางอาจารย์นะครับบ่ว่าจะเป็นอชมพู่หรือว่าอาจารย์หลาย สำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ความไว้วางใจทางช่องเฮฮาพารวยแล้วก็ทางช่องเมรัตมณีชาแนลนะครับผม นะครับบ่ได้ลืมบุญลืมคุณนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นทางอาจารย์ทุกสำนักทุกอาจารย์นะครับที่มาให้แนวทางนะครับ แนวทางตำลาวแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อ่ะ นะครับอีกจักน้อยค่อยไปฟังจากปากของชมพู่ก็แล้วกันว่าเราจะ ให้แนวทางตัวเลขตัวใดนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตทักทายกับพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับผม นะครับ อ่ะ ไปฟังจากปากอชมพู่พร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อยานะ
ครับ ครับผม
อ่าฮะ
วันนี้จะมาขอตำลาวอาจารย์พอมีเวลาไหมครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวผู้เอาเอ่อโฉนดก่อนนะคะ
ครับผม ตำลาวอชมพู่ วันที่ห้ามีค หกแปด นะครับเลขวิ่งเลขแล่นอาจารย์กับโอ้แม่นพอสมควรอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวค่อยฟังจากปากอาจารย์นะครับตอนนี้อาจารย์กำลัง หา คู่มืออยู่นะครับ
ได้แล้วค่ะ
ครับผม
พอดีเดี๋ยวผู้นั่งอยู่ที่เอ่อระเบียงไงนั่งกาแฟทานกาแฟอยู่
ครับผม
อ่าฮะ
เอาวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่า ไม่เข้าเนาะอาจารย์
เนาะโอ้โหเลขออกอย่างนี้โอ้ยตายตายเอาไหมค่ะคุณพ่อคุณแม่ขาเนาะ
ครับ ครับผม
เอา วันที่ห้าก็คือวัน วันนี้นะคะคือวันพุธนะคะ
ครับ
วิ่งรูดนะคะห้ากับหก
วิ่งรูด ห้ากับหก
ห้ากับ
ครับผม
ใช่ค่ะ ห้าสี่ห้าห้าห้าหก
ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกครับ
ใช่ค่ะหกสี่หกห้าหกหก
หกสี่ หกห้า หกหกหก
หกหก เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ
เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกครับ
ใช่ค่ะ สังเกตดู ห้าหกหกห้ามันจะชนกันนะฮะก็คือวงกลมคือหกห้านะฮะ
หกห้าครับ
หกห้า แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดหกนะ
เจ็ดห้าเจ็ดหก
แล้วก็ ห้าสี่ค่ะ
ห้าสี่
ค่ะ
วันนี้อาจารย์มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
ค่ะความมั่นใจเลยค่ะความมั่นใจก็เนาะเอาเอาแค่สั่งก๋วยเตี๋ยวรอกินดีกว่า
เออสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
นะคะเอาแค่ก๋วยเตี๋ยวพอนะคะนะ
ครับ
ก็ขอให้รวยกันนะวันนี้นะคะ
ครับ
ก็ขอให้รวยกันนะคะทวนให้ผู้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับอ้าวขอทวนนะครับ อ่าตัวเลขนะครับตำลาวอชมพู่วันที่ห้ามีนาคมใช่หรือเปล่ามีนาคมเนาะอาจารย์
ใช่ค่ะวันนี้
หกแปดวิ่งรูดไปที่ห้ากับหก จับคู่สองตัวมีห้าสี่ ห้าห้าห้าหกถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าติดหกมีหกสี่หกห้าหกหก นะครับ
ใช่ค่ะ
ติดเจ็ดมีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเด่นเน้นหนักไปที่ห้าสี่ ห้าหก
ใช่ค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดหก นะครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็ขอให้รวยนะวันนี้วันเกิดอชมพู่ด้วยนะวันที่ห้าก็ติดห้าห้ากันน้อยบ้างนะคะอชมพู่ได้ที่ห้านะคะวันนี้
ครับวันเกิดอาจารย์ชมพู่นะครับให้สุขภาพแข็งแรงด้วยอาจารย์เด้อ
ค่ะเช่นกันค่ะเช่นกันค่ะ
ครับผมร่ำรวยร่ำรวย
เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะวันนี้ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวรอรับประทานกันก่อนเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็ขอให้รวยค่ะวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม